สวัสดีจ้าพ้อกับยายทิพย์ ชาแนลอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ยายทิพย์สิ แกงปลาใส่หน่อไม้ดองนี่หน่อไม้ดองยายทิพย์ซื้อมายี่สิบบาท ยายทิพย์ก็มานึ่งข้าว นึ่งข้าวแล้วยายทิพย์สิคั่วปลา ยายสิซื้อปลานิลใหญ่มา เดี๋ยวยายทิพย์ก็สิแกงปลานิลนี่ล่ะใส่ บ่มีปลาอื่นเด้มีแต่ปลานิลแต่มันถูกกว่าหมู่ เลยได้ซื้อปลานิลล่ะ มาแกงใส่หน่อไม้ส้ม ยายทิพย์สิเอาหน่อไม้ส้มไปล้างก่อนบัดนี้ หน่อไม้ส้มไปล้างมาแกงก่อน ขาวงามงามพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ส้ม นี่ ขาวงามงาม ยี่สิบบาทนึงได้บักหลาย ขาวงามคัก อ่อนๆซะล่ะยายทิพย์สิแกงใส่ปลานี่บัดนี้ เดี๋ยวจังมาเบิ่งอีกที่หนึ่งจ้าตั้งน้ำให้มันเดือดก่อนเด้อ โอ้ยยายทิพย์สิใส่ตะไคร้ใบบักกูดก่อนบัดนี้ แก้ข้าว หม้อก็ซ่าซ่าพี่น้องเอ้ยแก๊สบ่ดีแล้ว มันได้เดือดอยู่น่ะ เอาปลาใส่ เดือดแล้วว่าเที่ยนึงแล้ว พอยายทิพย์ปลาใส่แล้วมันก็บ่ทันได้เดือดเริ่มเดือดแล้ว ใส่ใบบักกูดตะไคร้ ปิดไว้ซะกัน โอ้ยใส่รสดีก่อนนะลืมใส่รสดี ใส่รสดีจักหน่อยกัน ชูรส อืม เดี๋ยวบาดนี้มันเดือดอีกบาดนี้ก็ผักอีตู่ใส่เลย ใส่น้ำปลาร้าจักหน้อยกันนะที่จริงแล้ว ไอ้ บ้านยายทิพย์แกงหน่อไม้ส้มบ่ค่อยใส่น้ำปลาร้าเด้ แต่ว่าเห็นยายทิพย์เห็นอยู่ในเน็ตเอ้ยอยู่ใน YouTube เขาเจ้าเฮ็ด ยายทิพย์ก็เลยสิลองใส่เบิ่ง รอให้เดือดแล้วก็สุกเลย เดือดแล้วพี่น้องเอ้ยเดือดแล้ว แล้ว ชิมรสชาติก่อนบัด รสชาติจะอร่อยไหม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บใส่น้ำปลาจักหน่อยก่อน น้ำปลานิดนึง เบิ่งปลากันนะสุกไปปลา สุกแล้วล่ะพี่น้อง ใส่ต้นหอมผักอีตู โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วปิดแก๊สเลย อืมพี่น้อง แกงปลานิ่นใส่หน่อไม้ส้มจ้า เดี๋ยวมากินนำกันกับยายทิพย์ด้วยจ้า เอาน้ำได้หลายยายทิพย์มักสดน้ำ เห็นบ่พี่น้อง อืม จ้าสำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า